จี๊บ ไปหยังหั้นนา ไปเซาะเก็บผักเก็บไม้ไปเยียะกิ๋นไป
บ่ว่างเต๊อะนะ น้องลุ้นรางวัลอยู่
บ่ได้ บ่ได้ ต้องไปเซาะเยียะของกิ๋นก่อนกา
บ่ได้ บ่ได้ เปิ้นก่ำลังมีแคมเปญอยู่นะ
มันเป๋นจาใด ขอลองผ่อหน่อยอะ ไหน ไหน ไหน
ก็นี่เนาะ เปิ้นมีแคมเปญเนี่ย ลุ้นแรกรวยกระจาย ปี๋ใหม่
โอ้
รางวัลใหญ่ยิ่งขึ้น เด็ดกว่าเก่า แหมรางวัลนักขนาดเลย เนี่ย เนี่ย
แล้วมันเยียะใดนี่ สอนกำเนาะ จะเยียะใด
ก็แค่เอาโทรศัพท์เนี่ย สแกน QR code ตรงเนี่ย
อ๋อ
ง่ายขนาด พอเฮาสแกน QR code ตรงนี้แล้วนะ มันก็จะมาถึงหน้าลงทะเบียนปี้ต๋าน
แล้วใดต่อ
แล้วก็ลงทะเบียนกะ กรอกจื้อ นามสกุล อะหยังหื้อเรียบร้อยหมด แล้วก็เอารหัสใต้ฝาเนี่ย ถ้าเป๋นกระป๋องเขียวนี่นะ ได้ 1 แต้มเน่อ
อ๋อ อันเนี้ย กรอกนี่ลงไปเลยเนาะ หมายเลขอันนี้ เออ แล้วอันนี้เหรอนี่
ของพรีเมียมเนี่ย มันจะมีรหัสใต้ฝาอยู่นี่ ได้ 2 แต้ม
จิ้มหน่อย
ฮะ เป๋นไง
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
เป๋นไง
อันนี้ใต้ฝานี่ 2 แต้ม
2 แต้ม
เดี๋ยวจะไปกรอกเน่อ โทรศัพท์ลืมไว้บ้านปุ้น
ฟั่งไปเตื้อ ฟั่งไปเตื้อ สามารถไปลุ้นหรือแลกรางวัลได้แหมนักขนาด
ปาดโต๊ะ รางวัลนักขนาด ขอสักกระป๋องเน่อ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ เอามา บ่ได้
บ่ได้ ถ้าอยากจะได้ต้องไปซื้อตี้เซเว่นอีเลฟเว่น อ๋อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต อ๋อ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ไป
เมื่ออี้บ่ได้ซื้อก็ได้
แม่น
แล้วหยังลำอะ
อันนี้นะกะ เอสเปรสโซ่โรส หอมอร่อยแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็ยังมีลาเต้ อันนี้แหม อันนี้ก็หื้อบ่ได้เน่อ อันนี้นะ อี่ป้อจองละเจ้า
เจ้า ไปแล้วเน่อ เดี๋ยวบ่ตัน
จะไปเก็บผักเก็บไม้กา
ว่าไปเลย จะไปซื้อกาแฟนะกะ มาลุ้นรางวัล
เออ นั่นเต๊อะ ไปซื้อเนสกาแฟแล้ว จะไปลืมลงทะเบียนเก็บห่วงเก็บฝาไว้ตวยเน่อ
เจ้า ใผจะไปลืมเนาะ รางวัลนักขนาดนี้ ไปละ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า
เนสกาแฟดื่มกู้วันได้กู้วัน ใผตี้ยังบ่ได้ใจ๊สิทธิ์ บ่ดีลืมไปลงทะเบียนใจ๊สิทธิ์เน่อ สามารถอ่านรายละเอียดตี้ใต้คลิปนี้ได้เน่อเจ้า เอ้ย ลืม เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน